เอามาจ้ะ ค่ำๆ นี่เฮามาเอาจักคลิปเบิ่งอีกนี่นะเนาะ 16 พ.ค. 2566 เลขคู่จับเลขคี่เนาะ แล้วก็เลขคี่ จับเลข เลขคี่จับเลขคี่ โอเคจ้ะ บาดนี้เฮาสิเอาคู่คี่เนาะ คู่คี่นี่ มันสิยังอยู่ 25 27 29 45 49 67 69 85 87 89 จ้ะ อันนี้ คู่ไม่สามารถจับคู่ได้เนาะ มันก็จะมีอยู่ 26 46 66 86 แล้วก็เคยออกแล้ว เลขคู่ที่จับกับเลขคี่เคยออกแล้ว เคยออกแล้ว มันก็จะมีอยู่งวดเมื่อกี้ 65 เนาะ ก่อนหน้านี้ก็ 47 เนาะ บาดนี้ก็จะเป็นคี่ จับคี่ คี่ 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 คี่ก็จะเหลือ 13 15 10 35 39 30 57 59 50 79 แล้วก็ 90 เนาะ อันนี้แบบเคยออกแล้ว ตัวเคยออกแล้วก็จะมี 17 19 73 ตัวนี้ 73 นี่สองรอบเนาะ ก็จะ 07 นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ คู่จับคี่ แล้วก็คี่จับคี่ ก็จะเป็นลักษณะออกมาแบบนี้นะคะ เอาแบบง่ายๆ นะคะ ให้น้อยลง น้อยลง สั้นลงนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ เลขคู่จับกับเลขคี่ อันนี้คี่จับคี่นะคะ เลขคู่จับเลขคี่ก็จะออกมาเป็น 25 27 29 45 49 67 69 85 87 89 อันนี้คู่จับคู่ เปอร์เซ็นต์ออกนี่น้อยแฮงนะคะ อันนี้คู่จับคี่ที่ออกแล้ว 65 กับ 47 คี่จับคี่นะคะ คี่จับคี่ ตัวม้วนที่เหลือสิเหลือ 13 15 10 35 39 30 57 59 50 79 แล้วก็ 90 ตัวนี้นี่คือออก เคยออกแล้วนะคะ จั่งใดก็รับพินิจพิจารณานะคะ อีก อันนี้ตัดให้สั้นลงแล้ว ตัดให้สั้นลงแล้ว เหลือน้อยลงแล้วนะคะ นี่แหละ มันจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะ มีสองกลุ่ม สองกลุ่ม นี่ล่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ งาม มันต้องเข้าอันใดอันหนึ่งล่ะ แต่ก็บ่แน่นะ โอกาสเข้าสองนะคะ เป็นเทิงรางวัลที่ 1 เป็นเทิงเลขท้าย เลขล่างสองโตเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ